เดี๋ยวเรามาลองทำสมาธิกันดูนะ พยายาม ใครที่เคยทำแล้วแล้ว แบบว่า อยากจะ เอ่อ เร่งความเพียรหรือว่า โฟกัสลงไปตรงจุดที่มันแบบว่าจะจะแบบให้มันรู้เรื่องรู้ราวเนี่ยนะ ก็คือ โยมต้องพยายาม เอ่อ เข้าไปเพ่งดูอย่างที่พระเจ้าบอกว่าให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีคือจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับลมเนี่ย ตัวจิตเองเนี่ย มันเกิดแล้วเนี่ยสักพักมันจะดับ นะ แต่พอดับแล้วเนี่ย นะ จิตดวงนั้นเนี่ยจบไปแล้ว นะ พวกเราเนี่ยผู้เป็นสัตตานังเนี่ย ก็จะยึดมโนดวงใหม่ นะ ทีนี้ถ้าดับแล้วดับเลยไม่ยึดดวงใหม่นี่คือหลุดพ้นไง ก็คือรอยต่อระหว่างวิญญาณดวงหนึ่งกับวิญญาณอีกดวงหนึ่งดวงเก่าที่หมดไปกับดวงใหม่ที่จะเกิดขึ้น นะ เอาแค่ว่าให้ทันก่อนนะ ให้ทันไม่ให้เผลอว่า หลุดไปคิดละ แล้วคิดสักพักใหญ่ๆแล้วค่อยทันอย่างเงี้ย นะ ลองลองมาดูซิว่าเราจะจ่อทันไหมว่า ช่วงรอยต่อของมันเนี่ย นะอ่ารอยต่อของมัน ว่าเรา เราเฝ้าดูอยู่กับลมหายใจ แบบ ไม่เผลอเลย เอาแค่นาทีเดียวนะ หนึ่งนาทีสองนาทีแค่เนี้ย เชื่อว่าหลุดนะอ่า นะ เพราะนั้นเราเราลองดูว่าเอ๊ะ น่นาทีสองนาทีมันน่าจะได้นะ อืมเราก็เฝ้าดูลม นะ อย่าเปลี่ยนไปคิดนะอยู่กับลมเรื่อยๆนะ ปุ๊บไปเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะอ่าโยมลองดู พอมันไปแล้วนะนั่นคือวิญญาณมันไปตั้งอาศัยแล้วนะ ในอารมณ์ใหม่ เราไม่ทันรอยต่อมันอีกเห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ ตรงเนี้ย นะ ทำยังไงจะให้ทัน หรือทำยังไงจะให้ว่าหลุดไปแล้วเนี่ยสั้นที่สุด นะให้เพลินน้อยที่สุดรู้ตัวเร็วที่สุด คือให้คิดซะว่า สองสาม นาทีเนี่ย เราจะไม่คิดอะไรไม่ไม่ต้องการความคิดดีๆอะไรทั้งสิ้นอ่า อยากจะอยู่แค่ลมหายใจนิ่งๆโล่งๆอารมณ์อันเดียว นะอ่า แล้วถ้ามันคิดปุ๊บเนี่ย นะ รีบทิ้งทันทีเลย รีบละความเพลินทันที ไถ่ถอน พุทธเจ้าบอกให้ไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ หรือที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าบุคคลเนี่ยไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ อืมถ้าเราไม่คิดเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ย วิญญาณจะไม่มีที่ตั้งมันจะเหลือที่ตั้งที่เดียวคือที่ลมหายใจหรือกายของเรา นะ เนี่ย ความเพียรเราเนี่ยทำโฟกัสลงที่ตรงเนี้ย มุ่งที่ตรงเนี้ยนะลองดู